เรื่องต่อไปนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ The Predator นะฮะปึ้มนะฮะ น่าเรียบร้อยแล้วครับ ก็มีการเริ่มถ่ายทำวันแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผู้กำกับ Shane Black นะฮะที่กำกับมาทั้ง Kiss Kiss Bang Bang Iron Man สามนะฮะแล้วก็หนังปีที่แล้วที่ผมชอบมากอย่าง The Nice Guy นะครับเขาก็หยิบจับ The Predator เอามากึ่ง reboot remake รีอะไรต่างๆของเขานะฮะซึ่งออกมาเป็นการยืนยันเรียบร้อยแล้วว่าหนังจะเป็นเรท R แน่นอนนะสำหรับใครที่กลัวเฮ้ยจะเป็น Predator จะเป็นแบบ Predator พี จี สิบสาม ไม่โหดหรือเปล่าเปล่ามีการยืนยันไปที่เรียบร้อยแล้วว่านี่คือหนังเรท R แล้วก็การถ่ายทำวันแรกนี่ก็ได้มีการเปิดเผยนักแสดงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมค่อนข้างจะแปลกใจนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ชื่อนักแสดงหลายๆคนซึ่งยอมรับว่าค่อนข้างจะเกรด B อ่ะต้องพูดเลยว่ามันเกรด B นะฮะ ก็มีทั้งเดี๋ยวผมขออ่านชื่อก่อนนะครับจากจากทางซ้ายนะฮะคุณ Sterling K. Brown นะฮะต่อมาคุณเอเรนโรดี้นะฮะที่เพิ่งเล่นมาจาก Moonlight นะครับ เล่นเป็น part สุดท้ายของ Moonlight แล้วก็เป็น part ที่ดีที่สุดของ Moonlight นะฮะหนังชิงออสการ์ปีนี้นะครับ แล้วก็บอยโฮบุ๊กนะฮะที่เป็นตัวนำแล้วก็เพิ่งเล่นซีรีส์ Narcos แล้วก็เพิ่งเล่นในนี่โลแกนมาเป็นตัวร้ายนะครับโอลิเวียมัมนะฮะคนที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดในเรื่องนี้แล้วครับ แล้วก็คีกินเมเคิลพีเมเคิลคีนะครับดาราตลกคนหนึ่งนะ แล้วก็สุดท้ายแล้วครับน้องเจคอบเทรมบี้นะก็ถ้าก็ถ้าพูดอย่างที่เคยพูดไปแล้วนะครับว่าคนที่เหมือนกับว่าน่าจะเป็นคนที่เปรี้ยงปร้างที่สุดในนี้คงไม่พ้นน้องเจคอบเทมบรีนะซึ่งเล่นใน Room เล่นเล่นดีมากนะฮะแล้วตอนแรกผมก็เป็นห่วงอยู่นิดนึงว่าจากชื่อ cast ที่ทุกคนดูเกรด B การที่ cast เด็กที่เหมือนกับว่ามีออทิสติกสามารถพูดเอเลี่ยนได้มันจะกลายเป็นหนังหน่อมแนมหรือเปล่า มันจะกลายเป็นหนังที่เอาตัวอื่นมาสู้กับเอ่อ Predator หรือเปล่า แต่ความจริงแล้วไม่ไม่น่าใช่แบบนั้นแล้วครับ จากดูจาก cast ดูจากชุด ดูจากสีหน้าแววตาแล้ว น่าจะเป็นหนังแอคชั่นซึ่งดูสนุกดูมัน แล้วก็น่าจะมีความตลกจากจากที่ Shane Black ส่วนใหญ่ก็จะมีความตลกนิดนึงของเขาเอง ซึ่งไม่ใช่ตลกแบบมาเวลมันจะเป็นตลกตลกอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมรู้สึกมัน work เข้ากับโลก Predator ได้ เพราะ Predator ภาคแรกมันจะมีความหาม ความสนุก ความตลก ในในขณะเดียวกันก็มีฉากแอคชั่นมันๆเลือดสาดด้วยซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ Shane Black น่าจะมอบให้ คือผมกังวลอยู่นิดหนึ่งเหมือนกันตอนแรกที่บอกว่า จะเรื่องเล่าชานเมืองมีโอลิเวียมัมเล่นเป็นอะไรเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมรู้สึกโอ้โหนักวิทยาศาสตร์ในความคิดผมคืออะไรรู้ป่ะวิทยาศาสตร์แบบใส่แว่นแล้วก็ใส่แบบชุดกาวเงี้ยผมรู้สึกโอ้โหถ้ามันออกหน้านั้นมาจริงๆนะเว้ยแม่งแม่งแม่งเละแน่นอน แต่พอปึ้มมาเป็นรูปนี้ซึ่งขึ้นให้ดูอีกทีว่ารูปนี้ที่แบบทุกคนใส่ชุดทหาร ทุกคนมาเพื่อรบคือไม่ได้มีใครแบบโหแบบใส่เสื้อกาวแบบว่าเป็นคนนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์นะต้องใส่เสื้อกาวนะเปล่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็จริงแต่ฉันก็เป็นหน่วยรบเหมือนกันฉันสู้ได้เหมือนกันซึ่งผมรู้สึกโอเคโอเค ดีมากแล้วก็ ชอบอีกอย่างหนึ่งในรูปนี้คือการที่ทุกคนใส่ชุดเหมือนเป็นพรางตัวหมดแบบว่าเป็นเหมือน Predator อย่างอย่างที่เราจำได้ Predator ภาคแรกไม่รู้ใครดูแล้วภาคแรกจะเป็นเกี่ยวกับการพรางตัวพระเอกพรางตัว ทุกคนใส่สีสีเขียวหมดนะฮะยกเว้นน้องเจคอบของผมนะฮะที่ใส่เหลืองแดงซึ่งเป็นขัดเป็นสีที่โดดเด่นขึ้นมาก็น่าจะหมายความว่าตัวละครนี้น่าจะโดดเด่นไม่มากก็น้อยในเรื่องราวนี้นะฮะ ส่วนตัวยังตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่มากๆสำหรับ Shane Black ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยทั้งร้อยผม cast ผมก็เฉยเฉยเฉยก็ดีประมาณนึง แล้วก็ ความชื่อ Predator ขายได้ผมได้ประมาณนึง แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมขายมากที่สุดคือ Shane Black ผมรู้สึกว่าผู้กำกับคนนี้โดน underrate ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ไม่ค่อยมีใครตื่นเต้นกับเขานะครับแล้วว่า คอยจับตาดูแล้วกันผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยโปรเจกต์ใหญ่ๆหลายโปรเจกต์ที่มีชื่อเขาติดเนี่ยน่าจะเป็นหนังที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสนุกว่ะเฮ้ยมันว่ะเฮ้ยดีว่ะคนคนนี้เป็นใครวะเขาทำหนังเรื่องอะไรมาบ้าง น่าจะเป็นที่จดจำมากๆในอนาคตนะครับ ติดตามกันไว้แล้วกันนะสำหรับ Shane Black